สวัสดีจ้า สวัสดีที่รักทุกคนนะคะของ JEve นะคะ วันนี้นะคะพี่มีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ มาให้ดู ช่วงนี้เราขาย Xpander มากขึ้น ส่งมอบ Pajero มากขึ้นใช่ไหม เราก็รู้แหละว่าลูกค้าของเราเนี่ยต้องการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พี่พาไปดู Xpander จี ที ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมที่รักเห็นไหมว่ามันมีอะไรใหม่ ที่รักเห็นไหม
อะไรเอ่
เอออะไรเอ่ย
ย อันนี้
ไม่ใช่ที่รักจ๋า
อ้าว
มาดูใกล้ๆจ้ะ มาดูตรงไฟหน้าจ้ะ นี่เป็นไฟนำเข้าจากอินโดนะคะ ต้องบอกว่าเป็นไฟนำเข้า ราคาบอกตรงๆว่าหลักหมื่น หลักหลายหมื่น อย่าพูดว่าหลักหมื่น
อ่า
หลักหลายหมื่น และมีที่ JEve ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อยากได้แบบไฟอินโด
เดี๋ยวดิ
เวอร์ชันนอก รถเรา รถอย่างอะไรนะ คนอย่างเรารถของเราต้องเวอร์ชันนอกเท่านั้น
คนอย่างเรา
นี่จัดไปเลยจ้ะไฟหน้าอินโด อันนี้งานแท้นะจ๊ะลูกค้าจ๋านำเข้านะจ๊ะย้ำกันอีกทีหนึ่งว่านำเข้าถ้าไม่นำเข้างานดัดแปลงเราไม่ทำนะคะทำแล้วทำไม่สุดเราไม่ทำนะจ๊ะนี่ให้ดูกันไปเลยนะจ๊ะหน้าหล่อๆนะจ๊ะของจริงต้องหน้าหล่อแบบนี้นะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ไฟหน้าอินโดแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาที่เพจพีฟเลยนะคะ จะเป็นน้องเมย์ก็ได้น้องแนนก็ได้นะจ๊ะเออ
ทักมาเลยจ้า
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ด้วย ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
พี่เบสพอไม่ใส่
ใส่ไงอ่ะ